สวัสดีค่ะ เซลจิ๊บฮอนด้าอุบลค่ะ ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้จะพามาพบกับนี่เลยค่ะ รถยนต์ Honda City Sedan หรือว่า City สี่ ประตูรุ่น เอส วี นะคะ สีเทาเมทิเออลอยคันนี้นะคะ คันนี้ใช้โปรโมชั่น Double Smile Plus ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่นะคะลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รวมมัดจำป้ายแดงแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าจะได้เงินคืนเมื่อป้ายขาวมานะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดตามจิ๊บมาจาก YouTube นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ พรุ่งนี้จิ๊บจะไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ City SV สี่ ประตู คันนี้นะคะ เป็นสีเทาเมทิเออร์ลอยจะไม่มีการบวกเพิ่มค่าสี ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ มาดูกันว่ามีของแถมอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งเลยมีส่วนลดเงินสดให้อยู่แล้วนะคะ ชุดแต่งรอบคันเป็นของโมดูโลแท้นะคะสำหรับรุ่น เอส วี เราจะใส่เป็นโมดูโลแท้รอบคันนะคะ แต่ถ้าเป็น อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมีด้านข้างมาจากโรงงานอยู่แล้ว เราก็จะใส่แค่ด้านหน้ากับด้านหลัง แต่ถ้าเป็น เอส วี จิ๊บก็จะต้องใส่ให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นชุดตกแต่งเสริมกันชนด้านหน้าก็จะเป็นของแถมเช่นกันนะคะ เห็นไหมเป็นสีดำๆอันนี้นะคะ เป็นชุดตกแต่งเสริมกันชนด้านหน้า ย้ำว่าเป็นของแถมนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบฟรีให้หนึ่งปีนะคะ ฟิล์มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น สาม เอ็ม เกรดเซรามิกให้อย่างดีเลย มีแพ็กเกจขัดเคลือบสีให้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ เข้ารับบริการ สาม เดือนต่อ หนึ่ง ครั้งนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันค่ะ ติดคิ้วตกแต่งซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้นะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ เป็นของโมโดโลแท้นะ ย้ำว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่จิ๊บแถมแจ้งคุ้มครองในประกันภัยชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กจะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะ ขอบ สิบห้า นิ้ว ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะ คิ้วกันศาสตร์สี่ชิ้นติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ คู่หน้าคู่หลังนะ เดี๋ยวไปชมสเกิร์ตด้านหลังกันนะคะ อันนี้ชมสเกิร์ตด้านหลังกันก็จะเป็นสเกิร์ตตรงนี้ค่ะ เห็นไหม สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอกว่าน้องจิ๊บไม่แถมสปอยเลอร์พี่เพิ่มหรอ ไม่มีปัญหานะคะ ลูกค้าขออะไรจิ๊บจัดให้นะคะ แถมฟรีไปเลยสปอยเลอร์ อาร์ เอส นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย สปอยเลอร์ อาร์ เอส นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดพร้อมทำสีติดตั้งให้เรียบร้อยจ้ะ ไปดูของแถมด้านในกันนะคะ กระเป๋าสีแดงเช่นเคยค่ะชุด safety set สายลากจูงสายพ่วงแบตไฟฉายฉุกเฉินนะหุ้ม belt ร่ม Honda นะคะม่านบังแดดถาดท้ายสัมภาระจะอยู่ตรงนี้นะคะถาดท้ายสัมภาระนะยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะคะ จิ๊บเปิดให้ดู ยางอะไหล่นะคะแม่แรงจะอยู่ ด้านท้ายนะคะห้องสัมภาระท้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ City Turbo นะคะย้ำว่าเป็นขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะอัตราความประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันที่รองรับจะเป็น อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า จิ๊บจะเติมให้ลูกค้าทุกท่านจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะเปิดเข้ามาด้านในค่ะ คิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะมีไฟส่องสว่างที่เท้าด้วยนะแต่อันนี้มันไม่น่าจะเห็นนะ จิ๊บจะแถมไฟส่องสว่างที่เท้าให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถเดินสายไว้ให้แล้วแต่ว่านัดติดตั้งหนึ่งเดือนนะคะอันนี้ฟิล์มหกสิบนะคะไม่มืดเลยลูกค้าหลายท่านกลัวมืดนะคะไม่ต้องห่วงเพราะว่าของเราเป็น สาม เอ็ม เกรดเซรามิกให้อย่างดีเลยนะคะ จิ๊บจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดนะคะถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นโปรโมชั่นรถยนต์ Honda ทุกเกรดรุ่น ต้องการโปรโมชั่นแบบไหนต้องการใช้เงินรับรถเท่าไหร่แจ้งจิ๊บได้เลยนะคะ ช่วงนี้รถบางเกรดบางรุ่นค่อนข้างขาดตลาดนะคะ รถบางเกรดบางรุ่นค่อนข้างขาดตลาดนะ ต้อง สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะว่ามีรุ่นไหนสีไหนที่พร้อมส่งมอบกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ